ไปหามา เอามาอวดเพื่อนๆ เอามาอวดคนหน่อยสิ ไปหาข้อมูลมาหน่อย แหม พอรบแพ้หน่อย ทนายจำเลยนี่ก็ช่วยใช่ไหม ด่าทนายจำเลยว่าอะไรนะ ห่วยใช่ไหม อืม พี่ฟอร์ไลท์ใช่ไหม ตอนแรกนะเชียร์ว่าทนายจำเลยเด็ดทนายจำเลยอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้ดั่งใจเข้ารีบออกมาโพสต์ว่าเขาทำงานห่วย โอ้โห ไหนมึงชื่นชมจะเป็นจะตาย ทำนายผิดแล้วเป็นไง พอทำนายผิดแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ไปว่าเขา อยากดูกางเกงห้าส่วนที่มันให้ให้น้องออกมาพูดเรื่องเครื่องสับมะพร้าว จะให้พูดเรื่องอะไรล่ะอีเคนะ แค่ถามหน่อยเถอะนะ เธอเป็นตุลาการฝ่ายไหนไม่ทราบนะ สั่งให้คนนั้นออกมาพูด สั่งให้คนนี้ออกมาพูด โอ้โห ยิ่งใหญ่จังเลย นะ สาวิตรีออกมาพูด ยิ่งใหญ่มาจากไหนวะเค ใหญ่มาจากไหนวะฮึ ไอ้ขวางคลอง <laughs> สาวิตรีต้องออกมาพูด ใหญ่มาจากไหนอะฮึมาสั่ง บ้า สั่งให้คนนั้นออกมาพูด สั่งให้คนนี้ออกมาพูด ทำไมต้องฟัง มีอำนาจอะไรที่ทำให้ฉันต้องเชื่อ ต้องฟัง อืม ไม่มีคอนเทนต์เล่นใช่ไหมพงษ์ ก็น่าจะจริงอะนะ น่าจริงนั่นแหละ เธอต้องออกมาพูด จะพูดทำไมล่ะ มันเป็นเรื่องของฉันเหรอ ไม่ใช่นะ ทำไมมีเรื่องนี้ในศาลน่ะเหรอ นะ พอมันมีประเด็นหน้าสื่อใช่ไหมคะ ทำไมถึงมีเรื่องนี้ในศาล พอมีประเด็นหน้าสื่อ ทีมทนายของจำเลยเขาก็ต้องซักเราให้เราตอบคำถามเพื่อที่จะ เอ่อ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันสิ้นสงสัยนะคะ นะ มีเรื่องอื่นไหม มีนะเคนะ ไปหาอ่านเอา มีเรื่องอื่นอีกด้วย ไปเคลียร์เอา ไปหาอ่านเอาเคเอ้ย อ่านหนังสือเยอะๆ พี่ทีเอ็มสวัสดีค่ะ คนจะขายของอะนะ ต้องออกมาตอบ สำคัญอะไรก็ไม่รู้ ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้ ตำแหน่งขวางคลอง เปลือกมะพร้าวไอ้เครื่องสับเปลือกมะพร้าวไม่ใช่ของแม่ชมพู่อันดับสองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการซื้อขายอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันดับสาม คนที่ทะเลาะกันไม่ใช่แม่ชมพู่กับใครที่อยู่ในกระบวนการเครื่องสับมะพร้าว นะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรที่แม่ชมพู่ไปเกี่ยวข้องกับเครื่องสับมะพร้าวเลย โดนด่าฟรีค่ะ สิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องก็คือโดนพ่อด่าฟรีแค่นั้นเอง ความขัดแย้งที่ศาลอุทธรณ์ท่านมองเห็นแม่สารู้ในใจนะคะ แต่จะไม่บอกใหม่ชาละวันหรอกปล่อยให้มันโง่อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจากการสืบพยานจากศาลชั้นต้น นะ ข้อมูลจากการสืบพยานของศาลชั้นต้นนะนะคะมันมีรายละเอียดบอกไว้แล้ว พอศาลอุทธรณ์ท่านมองเห็นความขัดแย้ง แม่สาก็พอรู้อยู่ในใจนี่แหละค่ะแต่ไม่บอก อุ้ย เครื่องสับมะพร้าวมันเป็นเรื่องของผู้ชายสองคน พี่ปุญญพูดนะแม่สาพูดได้ว่า แม่สาไม่เกี่ยวนะเรื่องเครื่องสับมะพร้าวถ้าใครอยากอยากให้แม่สาพูดเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนะแม่สาไม่เกี่ยวกับเครื่องสับมะพร้าวอะไรของใครเลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเครื่องสับมะพร้าว จะให้พูดอะไร พี่หมวย พี่ชัยวัฒน์นะน้องเห็นมาแล้วน้องทักยังนะสวัสดีนะคะ สวัสดีย้อนหลัง สวัสดีค่ะพี่อุดมเกียรติ กางเกง free size ค่ะชุดละ คือตัวละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะมีกระเป๋าสองข้างนะคะเป็นกางเกงขาห้าส่วนชุดละ ชุดละห้าร้อยค่ะ รับกางเกงอย่างเดียวก็ได้รับเสื้อด้วยก็ได้นะคะรับสองชิ้นก็ได้รับหนึ่งชิ้นก็ได้นะคะอยากให้จัดชุดให้ก็จะจัดให้เท่าที่มีสีที่ตรงกันนะคะ นี่กระเป๋าสองข้างนะ ชุดละห้าร้อยบาทค่ะตัวละสองร้อยห้าสิบบาทซื้อเดี่ยวซื้อคู่ก็ได้ ถ้ามีคู่ก็จะจัดให้ค่ะ พี่นันเบอร์ที่มีลายก็ยังจะเป็นเบอร์เก่าอยู่นะเป็น free size จ้าพี่เสื้อมีอกสี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปดค่ะ ห้าสิบนะคะเสื้อมีอกสี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบกางเกงเป็น free size เลยค่ะ เอวยืดสุดสี่สิบสี่ อก สี่สิบแปด จะเป็นเสื้อปีกผีเสื้อนะคะ เอาเหรอ น่ารีบขึ้นคลิปเหรอ ไม่ได้ดูเลยวันนี้มัวแต่ไปดู TikTok อะนะ มัวแต่ไปตามหลวงพ่ออลงกต <laughs> พี่โค มัวแต่ดูหลวงพ่ออลงกตดูแต่หมอบี <laughs> ค่ะ พี่คนชาวบ้านนะ แม่สาก็ไม่เห็นว่าเขาจะมาเรียกร้องอะไรกับเรานะ แต่ก็จะมีแต่ เอฟ ซี ของน้องๆนั่นแหละค่ะ ที่มาวิ่งมาเคาะมาเงกทีสองที <laughs> นะ คือถ้าไปดูเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไรนี่นะ ไม่มีใครเรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้าแตหรือว่าตากับยาย ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรให้แม่สาต้องวิ่งไปดูแลไปนั่นไปนี่เลยนะ เขามีแต่บอกให้เรามาดูแลตัวเอง เขามีแต่เป็นห่วงนะคะ พี่ออปโป้สวัสดีค่ะ น้าแตก็มีแต่ความเป็นห่วงนะคะ เห็นว่าแม่สาโดดเดี่ยว เห็นว่าแม่สาอยู่กับลูกหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรพวกนี้เขาให้เราดูแลตัวเอง เขาเป็นห่วงเรานะ เมื่อคืนไฟดับเขาก็ยังมาดูเลย ไม่เห็นว่าเขาจะต้องการให้เราต้องไปทำอะไรเลย พี่วิภาสวัสดีค่ะ ใช่ไหมพี่วีโว <laughs> เออ มีแต่บอกอย่าเข้ามา ใช่ ไอเขียด เออ ไม่เห็นไอเขียดอยู่นะ พักหนึ่งแล้ว เห็นแวบๆ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ก้มมองมิ้นท์อะ <laughs> ใช่ไหมเขียด บ้านนู้นเขาไม่ได้เห็นได้เรียกร้องไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ตัวเองเป็น เอฟ ซี นี่ทำเกินหน้าที่วิ่งมาบอกอยู่ได้นะ นิสัยไม่ดีเลย ทำอะไรให้อยู่ในระดับพอเหมาะพอควรนะ พี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ เนี่ยว่าจะแพ็คผ้าเลยกลายมาเป็นบทเลยเนี่ย พี่สมชาญสวัสดีค่ะ อืม ขอบคุณค่ะพี่โค เป็นกำลังใจให้กัน มาในไลฟ์ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ แค่มาคุยกันมาพูดคุยกันในไลฟ์มาเจอกันก็ดีใจแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ เหมือนหมอลำไงเวลาขึ้นเวทีแล้วไม่มีคนดูนี่ อื้อหือ โคตรห่อเหี่ยว <laughs> แม่ค้าก็เหมือนกันซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะ ขอให้มามุงก่อน พี่เสาวลักษณ์สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ป้อม พี่นันยังไม่มาใช่ไหมคะ เห็นพี่พิมพ์ยิกๆอยู่ ปกติพี่นันมาพี่นันจะพิมพ์บ่อยมากเลย น่าจะกินข้าวแรงอยู่ พี่สมควรสวัสดีค่ะ อายุก็ปูนนี้แล้วนะ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะ พี่ยุใช่ไหม นะ ไม่คาดหวังว่าจะได้ความรัก ไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรจากพ่อจากแม่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ดูไม่แลนะ ก็ดูก็แลอยู่นะคะ ก็เห็นอยู่นะ พี่มลลี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อนุรักษ์ น้องว่าวันนี้น้องว่าจะลองไลฟ์เล่นๆใน TikTok ลองดูนะ ขอบคุณค่ะพี่พินยู ว่าจะลองไลฟ์เล่นใน TikTok ดู ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ มีพี่ๆหลายท่านบอกว่าให้น้องปักตะกร้าหน่อยใน TikTok อะ ทำไม่เป็น <laughs> พี่ตอง อืม สี่สิบสี่เหมือนสามสิบสี่ น้าไหลก็เหมือนกันนะ น้าไหลจะสี่สิบแล้วยังเหมือนสิบสามอยู่เลย <laughs> สมอง แม่ไลฟ์กี่โมงคะ พี่ตองยังเลยเนี่ย พี่ตองนึกถึงคนนัดสิบเอ็ดโมงสิพี่ นึกถึงคนนัดสิบเอ็ดโมง น่าจะลงไลฟ์อันนี้อะค่ะ ลงไลฟ์อันนี้เดี๋ยวแม่สาจะลองไปไลฟ์ดูนะคะ ลองไปไลฟ์ดู ไลฟ์คุยดูว่าจะมีคนมาทักเราไหม <laughs> แล้วมันต้องไลฟ์ยังไงอะนะ นะดิ้ง เรา เราพูดอะไรไม่ได้บ้างอะใน TikTok อะนะ พี่บังสวัสดีค่ะ
พูดไม่ได้ก็คือมีดของมีคมปืนพูดไม่ได้
ของของมีคมห้ามพูด
ใช่ห้ามพูด